สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำทีมเมตาอาร์เคดอารีนาเวอร์ชันไม่ต้องใช้ Wicked กันนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับเป็นซีซั่นศึก epic แห่งมิตรภาพใช่ไหมมันก็จะเน้นไปทางแบบพวก Wicked อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทีม Wicked เริ่มจะน้อยลงไป กลายเป็นทีม meta เซตนี้นะครับ นี่ระบาดหนักมากและก็ใช้งานได้ดีนะครับ ผมเองก็ใช้งานเป็นหลักอยู่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมนี่จะทรงประมาณนี้เลย หลายคนก็จับมาใช้กันนะครับแน่ดังนั้นมันใช้งานได้ดีไปลองดูข้อมูลกันดีกว่า นี่นะครับ สำหรับ r c l e f s a b e r y จะใส่เป็น cool time เยอะๆ off long นะครับลดความเสียหายแล้วก็ cool time อ่ะว่าไปต่อมานะครับไอ้เจ้า Apple ก็จะใส่เป็นโจมตี off long ลดความเสียหายแล้วก็ cool time นะครับต่อมาพาเฟ่นะใส่แบบนี้เลย ผมอัด cool time ไปโคตรเยอะ <laughs> กะว่าเฮ้ยฮิวตลอดเวลานะ แล้วก็พับโลวานครับโจมตี off long cool time ลดความเสียหายบิสกิตเพิกเฉยนะครับ แล้วก็ปะการังดาวอันนี้ต้องเน้นอึดหน่อย เพราะว่าตำแหน่งเป็นตัวท้ายของทีมในอาร์เคดอารีนามันจะตายได้ง่ายนะครับ ดังนั้นใส่ให้มันมี ความอึดถึกทนนะครับประมาณ 50% ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ที่เหลือประหยัด cool time ได้เลยนะครับ สมบัติเนื่องจากว่าเขามีการจำกัดใช่ไหมก็ใส่เป็นเซตนี้เลย มันมีน้อยก็เอาอันที่มันดีที่สุด นาฬิกาต้องมีตำราต้องมีครับ แล้วก็ผ้ายัน หรือบางคนก็ใส่เป็นอันนี้ บางคนใส่ลูกอม บางคนใส่เคียวคลิโอ้เยอะแยะไปหมด แต่วันนี้เป็นอันนี้นะครับ มาลองดูกัน คือ ตอนแรกคิดว่า Wicked อ่ะมันน่าจะตึงใช่ไหมน่าจะเป็นที่นิยม แต่พอเอาเข้าจริงโอ้โห Wicked ก็ไม่ได้เป็น meta โหมดนี้ขนาดนั้นนะครับ มันมีทีมแหละแต่ไม่ได้สำคัญแล้ว ดังนั้น patch นี้ผมพูดเลย Wicked แม่งน่าผิดหวังมากๆนะครับ เป็นแค่ไม้ประดับประจำ patch นี้ไม่เอานะ ตีแตกไป ID อื่นผมมาตีไปแล้วก็อยู่ประมาณถ้าเป็นเซิร์ฟ pure อยู่ประมาณ 800 900 เซิร์ฟป้าอยู่ top 300 นะครับ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเนี้ยกำลังดันเพราะว่าตั๋วมันมีน้อย เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าเราจะจบได้ที่เท่าไหร่นะครับ rank ตึงด้วยนะ อันนี้คือเริ่มจะตึงแล้วเห็นไหม มันจะมีแบบ Rockstar ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าอนาคตดีนะครับในโหมดเนี้ย แต่เอาเข้าจริงก็ยังเจอไม่เยอะ คือ epic เก่าอะตัวที่ skill ดีจริงๆอะมีแค่ไม่กี่ตัว เราพอจะนับได้เลยขึ้นมา 1,467 นะครับ นี่ผมลืมให้ดูกติกาประจำซีซั่นเลย ซีซั่นนี้นะครับ กติกาเนี่ยเขาจะ ลด cool time เหล่าคุกกี้ระดับ rare common แต่ว่าคงจะไม่ได้ใช้ ที่สำคัญคือมันจะเป็นการลดสายเวทมากกว่า 30% นะครับ แล้วก็บวกนี่นั่นตามนี้เลยทุกคนเรามาอ่านได้คุกกี้ประจำซีซั่นเนี่ยมี Wicked แต่ว่า Wicked ไม่เป็นที่นิยม <laughs> อันนี้น่าจะทีมแก้ทางนะครับ เข้ามาแก้ทางทีมผมนะ ผมรู้อยู่ เคยโดนไปครั้งหนึ่ง นี่เริ่มจะมีแล้ว เริ่มจะมีแล้วครับ Wicked หรอ ลองตี Wicked ดูนะครับ อ่ะ Wicked อันนี้ก็จะเป็นเซตที่มันดีแหละ แต่ด้วยดาว ดาวตัวละครมันน้อยนะครับทำให้บางคนอ่ะมันเล่นยากกว่าตัวเก่าๆที่ดาวตัน รวมไปถึงบางคนก็ยังเปิดไม่ได้นะเห็นไหมมันโดนเซต meta เซตเนี่ยหวดกระจุย ขึ้นมา 2895 นะครับ โอ้ใกล้จะขึ้น Grandmaster แล้วนะครับ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นทีมดีนะ ขอลองหน่อย ตั๋วหมด ตั๋วต้องซื้อจากตรงนี้น่าจะได้อีกแค่ไม่กี่ตานะครับ โหมดนี้จะต้อง ตีให้ดีจริงๆ ตีคนที่ rank สูง แล้วก็เลือกทีมตีที่เราชนะทางเขานะครับ เพราะว่าปริมาณตั๋วที่จำกัดเนี่ยจะเป็นตัววัดอันดับได้เลย ใครตีมั่วตีคน rank ต่ำกว่า แล้วคุณไปพลาดแพ้เนี่ย คุณจะเสียของฟรี และคนที่แบบตีคนที่ของเยอะกว่า คุณจะได้ถ้วยเยอะใช่ไหมอันดับก็จะไปได้ไกลกว่านะครับนี่โอ้โห ก็ขึ้น Grandmaster 3 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราดูมัดแลนดิมัดแลนนี่ผมเจอแต่ทีมที่เป็น one shot สไตล์แบบเน้นๆแรงๆครั้งหนึ่ง แต่ว่านี้ยังไม่เคยเจอแบบที่เป็นผสมผสานนะดูว่าเราจะโดนไหม โอ้โหหิวขึ้นมา <laughs> ยังได้อยู่เคฟอดทนไว้ลูก <laughs> แตกไปดิ ทีมนี้มันก็ทำง่ายนะครับ ส่วนใหญ่เป็น meta เก่าทำ candy 2ตัวใช่ไหม พาเฟ่แล้วก็ในส่วนของ เคลปเดี๋ยวขออนุญาตใช้เพชรรีนะครับ เพราะว่า เป็นการประหยัดเวลาให้กับเพื่อนๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวรอนานนะครับ เฮ้ย ทีมนี้มาใหม่ปะเนี่ย ขอลองหน่อย ดอกท้อนะครับ เพิ่งเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวดูว่าเฮ้ยเราจะโดนไหม แต่ทีมมาไปถึง top 500 top 300 สบายครับ กล้า confirm เลย ดอกท้อ เฮ้ย ดอกท้อว่ะ โอ้ ดอกท้อโดนว่ะ <laughs> Lord of Matcha นะครับ แตกนะ ชัดเจนนะครับ ขอคนละไลค์คนละ sub ให้เราหน่อย ช่วงนี้คือแบบช่องโดนปิดกั้นหนักมากนะครับ นานๆเราจะขอกันกดที <laughs> มันจะได้เปิดการมองเห็นเว้ย เมื่อกี้ ดอกท้อโดนเราไปนะครับ อันนี้มาโอริโอนมสดนะครับ ขออนุญาตตีนะ skill ผมจะเรียงจากหน้าไปหลังเลยนะครับ โอ้โห เกือบแตก เกือบแตก อ้ายบาเฟ่ฮิวขึ้นมา แต่ว่าเราแรงกว่า เรารอดนะ ก็ ชัดเจนนะครับแข็งแกร่งกว่า1403นะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ Grandmaster 2 เป็นที่เรียบร้อยนะครับค่อนข้างจะ คุ้มค่าเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยลองดูอีกครั้งไหมเมื่อกี้เราก็ทนมาแลนได้คือมาแลนเนี่ยมันต้องทนกับจังหวะที่แบบเลือดปิ่มๆถ้ารอดก็คือรอดเลย ดูกัน868นะครับ อัดฮิวขึ้นไปอัดฮิวขึ้นไปเอ้ยพับแล้วว่าปากกาลงเด้อโอ้โดน <laughs> โดนแต่ว่าได้สวนอยู่โอ้ยแตก ถึงบอกไงว่าเราแพ้ทางเหมือนกันนะคนนี้เขาแรงจริงครับน่าสนใจใครอาสายตีไว meta เก่ายุคนู้นเลย น่าจะชอบนะครับ ก็หลบมาแลนได้หลบนะ หลบมาแลนได้ก็หลบนะครับโอ้ร่วง หมดแล้วตั๋ว เดี๋ยวปิดท้ายเลยแล้วกัน ปิดท้ายด้วยอันนี้นะ ไปครับจะโดนไหมเอ่ย ดาวส่วนใหญ่คิดว่าตัน อาจจะมีพับโลวาที่แบบเป็นตัวใหม่สุดในนี้ใช่ไหมทำให้หลายคนเนี่ยไม่ได้เปิดดาวไว้แต่ถ้า ตัวเก่าๆยุคก่อนเนี่ยโอ้โหยังไงก็ตันพาเฟ่นะครับไม่น่ามีปัญหา พาเฟ่เคลฟเนี่ยมาตั้งแต่เกมยุคแรกเลย แรกๆเลยนะครับก็ตีได้ อันนี้ก็เห็นเหมือนกันนะทีมที่เป็นชะเอมก็มีแต่ส่วนตัวผมแบบยังไม่เจอบนแรงสูงๆมากเท่าไหร่เจอแรงที่แบบประมาณหลักเนี่ย 2,000 อะไรประมาณเนี้ยเจอบ่อยนะครับ นี่นะตีได้ไม่มีปัญหานะครับไซติ เราตีกี่ใบวะแพ้แค่ตาเดียวแล้วเป็นทีมที่เราแพ้ทางด้วย กล้าพูดเลยว่าเราแพ้ทางนะครับ เขาจัดมาเพื่อแก้นะดังนั้นผมว่าสบายใครที่ต้องการทีมดีๆในโหมดนี้อย่าทิ้งครับรางวัลมันค่อนข้างคุ้ม Wicked นานๆมันจะมาครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น meta แต่ต้องเก็บไว้บ้าง อุ้ยแตกต่างชัดเจนนะครับเห็นไหม ผมเดาว่าเขาน่าจะไม่ได้เซตความอึดให้กับตัวฮิวทำให้เราเนี่ยได้เปรียบตรงนี้ตัวเราไม่ตายจังหวะ2เราฟื้นมาหวดต่อได้นะครับ อันนี้ทีม8อันนี้เขาจะไม่มีตัวแทงนะครับ แต่จะได้เรื่องของ damage ที่แรง ปึ๊บปึ๊บไล่จากหน้าไปหลังเรียบร้อยโอ้โหไม่มีตัวแทงยืนยากครับต่อให้แรงแค่ไหนก็แตกแบบนี้นะ936นะครับ เดี๋ยวเราหาตั๋วเพิ่ม ปิดท้ายไว้ด้วยการตีคนไหนดีคนนี้แล้วกันมาแล้วเราแพ้ทางใช่ไหม ทุกคนก็ ประมาณนี้นะครับผมมั่นใจเลยว่าทีมนี้ดีจริงแนะนำไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย